เรา
อ้าว
ถูกต้องหนึ่งการแสดงผสมผสานระหว่างน้ำพุม่านน้ำพุไฟน้ำพุ
ละ อ่าฮะ อ่า
หลังฉาบเป็นรูปหัวใจคือมิโมซาเป็นเมือง City of Love
อ๋อเดี๋ยวนะปกติเนี่ยเวลาที่เราจะดูโชว์สาวประเภทสองเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในเหมือนกับใน theater
theater ใช
ใช่ไหมฮะในโรงมหรสพอะไรแบบนั้นเป็นต้นแต่นี่คือแบบว่ากลางแจ้งเลยเหรอฮะ
่ อือฮึ ใช่ค่ะใช่ คือเขาบอกว่าแปลกเด่น
เออ
ที่สุดในภาคตะวันออกของเรา
โอ้โห
และอย่างน้อย สาวๆ ladyboy ของเรามีการคัดกรองมาอย่างดี
อืม
ก่อนมาทำที่เรามีการออดิชั่นก่อน
ครับ
ความสามารถแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนใคร
อืม
มีความโดดเด่นของแต่ละคนเฉพาะตัวคนของนักแสดงที่นี่
อืม อ่าฮะกี่ชุดฮะในการโชว์แต่ละรอบ
ก็นักแสดงของเรามีทั้งหมด12 ชุด
12ชุด
ใช่ของนักแสดงของ Lady Boy นะคะใช่ใช่
อืม อ่าฮะ นะฮะคุณว่างั้นเดินดูได้ไหมฮะ
ดูเดินดูได้แต่ว่าจะขอแนะนำคนที่เด่นๆของเราที่สวยเนาะ
อ่าได้ครับ
เดี๋ยวพาไปที่
ขออนุญาตนะฮะ
โอเค
น้องไม่เขินนะฮะ
น้องไม่เคยเพราะชินกล้องอ่ะ
คุยได้นะโอเคโอเค
น้องบีของเรานะคะน้องบีส
น้องน้องอะไรนะน้อง น้องบีส
แนะนำตัวเลยค่ะน้องบีแนะนำตัวเลยค่ะ
น้องบีส อ่า อ่ะพี่ขยับมาด้านนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะส่วนของน้องบีสที่โชว์ที่โชว์โชว์อะไรอะครับ
ครับ
โชว์ที่เราต้องโชว์
โชว์ฮาวายค่ะ
โชว์ฮาวายนะฮะและโชว์ฮาวายต้องแต่งตัวเป็นเขาเรียกว่าสาวฮาวายแบบนั้นเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นสาวฮาวายค่ะ
นะฮะแล้วเวลาซ้อมอะไรอย่างนี้ นานไหมฮะยากไหมฮะ
ก็ซ้อมตอนเข้างานนะคะ ก็เข้างานบ่ายสองแล้วก็ซ้อมเต้นก่อนประมาณ2
อืม อื
ชั่วโมงแล้วก็ขึ้นมาแต่งหน้าต่อค่ะ
ม อ๋อใช้เวลาการแต่งหน้าแต่งตัวนานไหมครับ
ก็1 ชั่วโมงค่ะ
ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็พร้อมโชว์
ค่ะพร้อมโชว์ค่ะ
นะฮะโชว์ทุกวัน
ทุกวันเลยค่ะ
นะฮะแล้วก็นอกจากโชว์ฮาวายแล้วยังมีโชว์อื่นอีกไหมฮะ
ก็มีหลายๆโชว์ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่นมี แฟรี่ค่ะแล้วก็หลายๆเพลงเลยค่ะ
อืม นะฮะ
ก็ต้องติดตามชมก่อนค่ะ
เหมือนมีพลังงานบางอย่างโทรเข้ามาในมือถือของเธอ
ก็เป็นได้
<laughs> เดี๋ยวได้ติดตามโชว์นะฮะ
ได้ค่ะ
สวยจังเลยอ่ะคุณป้านะอันนี้น้องน่ารักมาก
ค่ะน้องบิ๊กคือเป็นดาวดวงเด่นของมิโมซาเป็นคนที่รำไทยสวยมากรำไทยอ่อนช้อยมากหน้าของบิ๊กคือไทยผสมยุโรป
อืม เหรอฮะ อืม อ๋อ
สามารถเล่นหลากหลายหนึ่ง lip sync ยุโรปได้
ครับ
รำไทยได้สวยงามมากของน้องบิ๊กของเราเด็กคือคนนี้
อื ม
ได้สองอย่างเปรี้ยวสวยหวาน
เออ ครบเลย
ครบเครื่องความหวานของน้องคือบ่งบอกว่าสาวสวยแห่งมิโมซา
อ๋อ อ๋อจะสวยจริงนะ
นี่
สวยจริงสวย
ฮะ
ครับ
นะ
จริง
คุณว่าน่าโชว์ไหนที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
ไฮไลท์เราเป็นทุกเพลง
อืม
บ่งบอกแล้วคือถ้าเป็นจุดเด่นคือเพลงมิโมซา
อืม
ถ้าต้องการดูคือรอบ5 โมงเย็นจะมีเพลงมิโมซาที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร
อ๋อ
ของมิโมซาคือหนึ่งตัวร้องจะแปลกกว่าที่อื่นใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการโชว์เพลงมิโมซานะคะ
อืม
โดดเด่นก็ทุกอื่นก็เด่นทุกเพลงแต่เพลงมิโมซาให้น้องที่โดดเด่นร้องเพลงนี้เพลงมิโมซาเป็นโลโก้ประจำตัวของเพลงมิโมซา
อ่าฮะ อ่า อืมอ่ะเดี๋ยวเดินดูต่อไหมฮะ
โอเค
สาวอินเดีย สวัสดีค่ะ
น้องเก่งสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ มาอยู่ที่มิโมซานี่นานยังครับ
เออนานแล้วค่ะตั้งแต่ช่วง แรกๆเลยอะค่ะค่ะ
โชว์ที่เราต้องรับผิดชอบคือโชว์อะไรบ้าง
อินเดียค่ะ
คืออินเดียอย่างเดียวเลย
อินเดียอย่างเดียวที่ต้องรับผิดชอบก็คือต้องเต้นอินเดียนะคะทั้งสี่รอบเลย
โอ้และไอ้เต้นอินเดียเนี่ยจากความรู้สึกเรานะเราว่ามันยากแน่เลยอ่ะต้องไปสอนไปฝึกไปเรียนที่ไหนยังไงครับ
ก็คือจริงๆแล้วฝึกต่อคืออย่างนี้คือมันเป็นมาเองเลยอะค่ะใช่ก็คือเราเป็นมาเองเรารักด้านนี้เราชอบเต้นเราชอบการแต่งตัวอะไรพวกนี้เราก็คือเต็มที่กับมันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อนะนอกจากที่แบบถนัดเรื่องเต้นอินเดียแล้วยังมีอย่างอื่นที่ชอบอีกไหมฮะ
ก็จะมีเต้นแล้วก็มีรำอะไรพวกเนี้ยค่ะรำใช่
อ๋อรำก็ได้ด้วย
อะไรที่แบบว่าที่ชอบ
น้องเก่งสามารถเต้นเกาหลีได้ด้วย
เต้น
เกาหลี cover dance เก่งมาก
เออ
เกาหลีอะค่ะ
แล้วจะได้ดูไหมวันนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ดูต้องโอกาสหน้า
แต่อันนี้คือได้ดู
เดี๋ยววันนี้ดูอินเดียก่อนเดี๋ยวจัดเต็มนะคะ
อินเดียไปก่อนอ๋อ จัดเต็ม ตำแหน่งที่จะต้องแสดงคือตรงจุดไหนอะครับ
จุดด้านหน้าเป็นลานน้ำพุค่ะ
อืม
แหล่งบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวจุดขายของมิโมซาค่ะ
อ่า อ่าฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็น้องคนสวยที่เดินอยู่ข้างๆผมคือน้องแนนแต่เขา
น้องแน นน้องแนน
แนนค่ะ
สวยจริงๆนะฮะ
เหมือนผู้หญิงคือ
โอ้
เป็นซูเปอร์สตาร์ของที่นี่
อ๋อ
ความสามารถคือ Born to be
โอ้
เกิดมาเพื่อเป็นกระเทยโชว์
อย่างนั้นเลย
ฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองไทย
ว้าว
ไม่ได้คุยนะแต่ว่าความสามารถล้น
โอ้ นะฮะ
จึงว่าล้น เก่งมาก
กี่ปีแล้วฮะที่ต้องทำการแสดงโชว์แบบนี้
ก็จริงๆแล้วฝึกมาหลายปีแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้ว
อือฮึ
คือได้เรียนบัลเล่ต์มาตอนเด็กๆค่ะพอโตขึ้นก็เริ่มเรียนแจ๊สเรียนต่างๆมาบ้างค่ะ
อืมนะถือว่าเป็นไฮไลท์
ค่ะ
ของที่นี่คนหนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหนูเป็นลูกครึ่งอเมริกันไทย
นะฮะ อืมนะฮะสวยแบบนี้มีแฟนนะคะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะฮะประกาศรับเลยไหมฮะ
ไม่มีไม่มี ก็ดีค่ะ
<laughs> ปกติเรามักจะเห็นแบบว่าเวลาโชว์ก็คือเป็นที่ปิดไม่เป็นที่เปิด
<laughs> ใช่ค่ะ
มันแปลกกว่าเดิมอะฮะ
มันแปลกแล้วก็เรามีน้ำพุ
อ่า
เราสร้างเกือบ20 กว่าล้าน
โอ้ อืม
ใช่ค่ะ เราคือต้องการที่จะแปลกกว่าใหม่กว่าซิ่งกว่าและตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ่า นั่นคราวนี้คนที่อยากชมฮะครู
ค่ะ
นะสมมติผมอยากชมโชว์ของน้องๆเนี่ย
ค่ะ
ผมต้องเสียตังค์เท่าไหร่อะในการเข้ามา
ก็ ราคาไม่แพงเลย
อ่าฮะ
50 บาท ถือว่าคุ้ม
50 บาทเองนะฮะ
หนึ่งได้ดูคาบาเร่
อ่า
สองได้ดูม่านน้ำพุ
อ่า
สามกินบรรยากาศกินไอตึกสิ่งของช้อปปิ้ง
เออ
บรรยากาศที่ไม่เหมือนใคร
จ่าย 50 บาท
ในเมืองมิโมซา
จบทีเดียวเลย
ใช่ค่ะใช่
จะดูกี่รอบจะดูกี่ครั้งก็ได้อะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตลอดทั้งวัน
อ๋ออันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า50
ใช่
บาทนี่ไม่ใช่ค่าดูโชว์นะคะ
อ่า
บัตรที่เข้ามา50 บาทดูได้ทุกอย่าง
นะฮะ
รวม
ทุกอย่าง
รวมไปถึงโชว์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ไอ้จ้า
โอ้
คุ้มมากๆอ่ะ
สุดๆค่ะ
แล้วก็อยากจะผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมคงได้เห็นภาพฮะคือภาพเนี่ยน่านั่งดูโชว์มากผมเห็นแล้วเมื่อกี้มีชาวต่างชาติมีคนไทยนั่งกันอยู่เต็มเลยแล้วทุกคนนั่งกันแบบด้วยบรรยากาศชิลๆอากาศแบบว่าแดดร่มลมตกอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
บรรยากาศ เดี๋ยวนะยศ ไปไหนครับเนี่ย
อ๋อจะพาสามีเอ้ยภรรยาไปฝากครรภ์
วันนี้ก่อนนะวันนี้ก่อนวันนี้ก่อนนะ พาน้องอะไรมาเนี่ยมาคุยกันหน่อยสิเนี่ย สวัสดีค่ะนี่น้องอะไรฮะ
น้องนีน่าครับ
น้องนีน่า
ครับ
ครูฮะอธิบายหน่อยฮะน้องนีน่าคือ
ค่ะ น้องเนี่ยคือเป็นดาวซุปตาแห่งโจ๊กตลกของเมืองมิโมซา
ที่ผมถามใช่ไหมว่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
โชว์แบบนี้เนี่ยสาวประเภทสองต้องมีอย่างเงี้ย
ต้องมี
เรียกเสียงฮาเรียกเสียงหัวเราะ
ใช่
คือน้องเอง
น้องนีน่าเป็นโลโก้ของมิโมซา
เออ
ความสามารถของน้องเขาไม่แค่ตลกนะ
ครับ
สามารถ lip sync ได้ทั้ง สากล
อืม
ทั้งไทย มีความหลากหลายมากเฉพาะตัวท่วงท่าลีลาเนี่ยไม่เหมือนใครถ้าเปรียบเทียบกับมูเลียงรู้เนี่ยคือเขาหนึ่งในมูเลียงรู้ของเมืองไทย
เออ โอ
น้องนีน่า
้
แต่ความเป็นไปได้ของคือชอบเล่นตลก
ลาโอ
entertain ลูกค้าช้อบ
ลูกค้าชอบ
มือหนึ่งของมิโมซาตอนของเรา
ลาขอ ตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมฮะโชว์แบบ ขยับท่าขยับทางอะไรอย่างเงี้ย
หายไปตั้งนาน มาอยู่ที่นี่นี่เอง
ตกลงเจอกันแล้วใช่ไหมฮะ
เจอแล้ว
ผมเมียเจอกันแล้วผมเมียเจอกันแล้ว เห็นก็ตามหากันอยู่โอ้ ภาคครอบครัว ใช่ ครูไปพากน้องเข้ามาเนี่ยแฟนเขาตามมาเลยนะ เออ
หายาก
คนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนนครราชสีมาค่ะ
แล้วมาทำงานที่นี่นานยังครับ
ได้4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนแล้วนะฮะแล้วตัวเองโชว์กี่โชว์เนี่ย
ก็แล้วแต่ว่าอย่างถ้าวันหนึ่งก็คือจะโชว์เป็นโปรแกรมเป็นเพลง entertain เพลงเดียวค่ะ
หนึ่งเพลง
ค่ะ
อย่างน้องแนนนะวันหนึ่งกี่โชว์อ่ะ
วันหนึ่งหนึ่งโชว์ค่ะ
หนึ่งโชว์เหมือนกัน
สี่รอบ
อ๋อแสดงว่าคือสี่รอบว่าคนละหนึ่งโชว์
ใช่ค่ะ
วนใช่ไหมครับครู
วนๆแต่เราก็มีการปรับเปลี่ยนในที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยชาติไหนเราจะมีสำรองไว้ให้อย่างรัสเซียมาเราเดี๋ยวลูกค้ามีเราก็เล่นเพลงรัสเซียให้เรามีการแก้หน้าแก้ผ่านเฉพาะหน้า
อ๋อ อืม อ๋อ ดูว่าหน้างานวันนั้นมีญี่ปุ่นฝรั่งรัสเซียนู่นนี่นั่นชาติไหนมาเยอะเราจัดให้
ใช่ ใช่ใช่เพียงเราใจลูกค้าทางอ้อมแต่ลูกค้าจะทราบในการแอบดูหรือเคียงมองหรือเปล่าแต่เรามีสำรองไว้ให้เพื่อลูกค้าเข้ามาแล้วประทับใจของโมมิโมซ่ามีความหลากหลายในการโชว์
อ๋อ อ่า ครับ
ไทยสากลรัสเซียหรืออินเดียเรามีพร้อม
อืม นะฮะ
เราตอบเสนอให้ลูกค้าได้ทุกชาติทุกภาษ
อ๋อ กติกานิดนึงฮะเมื่อกี้อย่างที่เราคุยว่าถ้ามีความประทับใจน้องแนนน้องนีน่าอะไรก็ตามแต่โชว์น้องน่าผมให้ทิปให้เลยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะตามอัธยาศัย
ไม่เป็นไรนะครู
ได้หมดค่ะ
แล้วแต่เรา
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่น้องโชว์เราก็เรียกมาหรือว่าต้องหลังให้เสร็จแล้วอะ
ได้หมดได้หมดเพราะเป็นสินน้ำใจของลูกค้าให้กับนักแสดงเรา
อ๋อ
อันนี้ค่ะพึงพอใจ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยินดีให้
ใช่ค่ะ
อ๋อเราก็โอเคได้รับอยู่โอเคนะงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามโชว์กันนะครับ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
โกยเพราะเจอตุ๊กแก ตัวใหญ่ แม่วิ่งไม่สนใคร จะไปทำไมล่ะคุณกพล โอ้ตลอดเลยอ่ะหากเป็นหญิงแล้วสู้ตายสบายสบายสไตล์กพล
มาเลยถ้าเป็นหญิงนะเข้ามาเล
แหม
ย
เจ้าพ่อผีเมืองไทยโอ้เจอ
งั้นพี่ป๋อจะลองทำพิซซ่ากับเราไหม
ได้เหรอ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
จริงเหรอเอามามา
เอาความดีของ รสชาติหรือว่าความอร่อยของระหว่างอิตาลีกับฝรั่งเศสมา match รวมกันมาเป็นมาทำบนโต๊ะพิซซ่า
เอาละฮะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเวลาสวยๆเลยฮะได้เวลาที่เราจะได้ไปดูโชว์แล้วเราจะได้เห็นความสวยความงามของน้องๆสาวประเภท2ซึ่งต้องบอกว่านอกจากความสวยความน่ารักเนี่ยแล้วก็ความสามารถของน้องด้วยเดี๋ยวให้ดูนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นการดูโชว์ที่ outdoor ผมว่าบรรยากาศมันชิลมากอะนะฮะแล้วก็วันนี้ก็คนก็มากันเยอะแยะมากมายเลยที่มิโมซ่าเนี่ยนะฮะถ้างั้นไปดูเลยดีกว่าไป เสียงอาจจะดังหน่อยนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าโชว์เพิ่งจบไปนะฮะกับโชว์ที่มิโมซ่าของน้องๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่สวยงามมากยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะนี่ถือว่าเป็นสีสันของมิโมซ่าเลยเดี๋ยวเสร็จจากนี้นะฮะเราจะไปหาพิซซ่าทานกันแต่ต้องบอกว่าเป็นพิซซ่าที่ไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าเป็นพิซซ่าที่เป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ ได้เวลารับประ